สวัสดีครับแฟนมวยทั่วประเทศนะครับพบกับผม ป.หนุ่ยเมืองบั้งไฟนะครับเป็นประจำทุกวันนะครับวันนี้ก็ตรงกับวันพฤหัสบดีที่ ยี่สิบเอ็ด มีนาคม คศสองพันยี่สิบสี่ จัดไปอย่าให้เสียนะครับกับศึกเพชรยินดีประจำวันนี้ณเวทีมวยราชดำเนินนะครับจัดโดยโปรโมเตอร์เสี่ยโบ๊ทณัฐเดชวชิระรัตนวงศ์นะครับมวยเริ่มทำการแข่งขันก็เวลา สิบแปดจุดศูนย์ศูนย์ น.เป็นต้นไปนะครับถ่ายทอดสดทางช่อง ทู โฟร์ ยู ในช่วงแรกนะครับส่วนช่วงที่สองก็จะถ่ายทอดสดทางเพจมวยเด็ดเจ็ดแปดเก้าเนี่ย มาดูคู่ที่หนึ่งในรายการศึกเพชรยินดีประจำวันนี้เลยนะครับเป็นการพบกันระหว่างทางด้านเพชรนาคาสิทธิ์เจริญทรัพย์หรือชื่อเก่าคือเจ้าเพชรสีดำสิทธิ์เจปอนะครับนักชกจากเมืองโคราชจังหวัดนครราชสีมาซ้อมที่ค่ายมวยสิทธิ์เจริญทรัพย์นะครับอยู่ที่คลองสามธัญบุรีนะครับโดยมีบาวีเจริญทรัพย์เกียรติบ้านช่องให้การสนับสนุนและดูแลการฟิตซ้อมด้วยตัวเองนะครับวันนี้เจอกับทางด้านวันมีโชค ที เค ดี มวยไทยยิมนะครับนักชกจากจังหวัดสุรินทร์ซ้อมที่ค่ายมวย ที เค ดี มวยไทยยิมที่จังหวัดปราจีนบุรีนะครับโดยมีทีมงานอนันต์เล็กลูกมินบุรีนะครับคอยดูแลเอาใจใส่ทั้งการบำรุงและก็การฟิตซ้อมวันนี้ชกกันในพิกัดหนึ่งร้อยสิบห้าปอนด์เมื่อเช้านี้ทางด้านเพชรนาคาสิทธิ์เจริญทรัพย์นะครับชั่งน้ำหนักได้ หนึ่งร้อยสิบสามจุดหนึ่ง ขาดไป หนึ่งจุดเก้า นะครับส่วนทางด้านวันมีโชค ที เค ดี มวยไทยยิมชั่งน้ำหนักได้ หนึ่งร้อยสิบหกจุดหนึ่ง ลดไป หนึ่งจุดหนึ่ง นะครับนี่คือการชั่งน้ำหนักเมื่อเช้านี้ของทั้งคู่ที่เวทีมวยราชดำเนินนะครับสำหรับสไตล์การชกของด้านวันมีโชค ที เค ดี มวยไทยยิมนะครับก็เป็นมวยฝีมือครบเครื่องนอกได้ในดีอาวุธหนักอาวุธแรงครับแต่ถ้าว่าฟอร์มหลังยังไม่มีในเมืองกรุงนะครับต่อยรอบตะเข็บ ครับภูทรครับนี่คือสไตล์การชกของทางด้านวันมีโชค ที เค ดี มวยไทยยิมนะครับเดี๋ยวเราไปดูสไตล์การชกแล้วก็ฟอร์มหลังของด้านเพชรนาคาสิทธิ์เจริญทรัพย์กันบ้างนะครับสำหรับสไตล์การชกของทางด้านเพชรนาคาสิทธิ์เจริญทรัพย์นะครับเป็นมวยขวาเป็นมวยเข่าล็อกตีเหนียวแน่นบู๊ดุดันไปปลายแข็งแกร่งแข็งแรงนะครับยืนระยะมั่นคงครับนี่คือสไตล์การชกของทางด้านเพชรนาคาสิทธิ์เจริญทรัพย์นะครับส่วนฟอร์มหลังของเขานะครับล่าสุดก็ไป แพ้คะแนนยอดขุนพลเกียรติจำรูนนะครับเมื่อที่แปดกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดที่เวทีมวยราชดำเนินนะครับนี่คือฟอร์มล่าสุดของทางด้านเพชรนาคาเกียรติเจริญสิทธิ์เจริญทรัพย์นะครับ นี่ก็คือฟอร์มหลังเขานะครับสำหรับมวยคู่ที่หนึ่งในวันนี้นะครับผมออกไปที่ทางด้านมวยเข่าในอาชีพวันนี้น่าจะแจ้งเกิดได้สำเร็จนะครับผมออกไปที่ทางด้านเพชรนาคาสิทธิ์เจริญทรัพย์นะครับให้ไปห้าดาวจัดไปอย่าให้เสียไปดูคู่ที่สองกันต่อครับ มาถึงคู่ที่สองในรายการนะครับเป็นการพบกันระหว่างทางด้านหนึ่งอำนาจอึ่งอุบลหรือสิงห์นครแมสนะครับนักชกจากจังหวัดอำนาจเจริญแต่ถ้าว่ามาซ้อมในค่ายมวยเพชรยินดีอาคาเดมี่นะครับอยู่ที่จรัญสนิทวงศ์สามสิบสี่วันนี้เจอกันทางด้านขุนศึกมเหมทานนท์นักชกจากจังหวัดนราธิวาสนะครับแต่ถ้าว่ามาซ้อมในค่ายมวยพิทักษ์ทางหลวงอยู่ที่จังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับวันนี้ชกกันในพิกัดหนึ่งร้อยสิบแปดปอนด์เมื่อเช้านี้ทางด้านหนึ่งอำนาจอึ่งอุบลนะครับชั่งน้ำหนักได้ หนึ่งร้อยสิบแปดจุดสี่ ลดไปจุดสี่นะครับส่วนทางด้านขุนศึกมเหมทานนท์ชั่งน้ำหนักได้ หนึ่งร้อยสิบเก้าจุดหนึ่ง ลดไป หนึ่งจุดหนึ่ง ครับนี่คือการชั่งน้ำหนักเมื่อเช้านี้ของทั้งคู่ที่เวทีมวยราชดำเนินนะครับสำหรับสไตล์การชกของทางด้านขุนศึกมเหมทานนท์นะครับก็เป็นมวยเข่าในฝีมือครบเครื่องปั้มตีแข็งแกร่งแข็งแรงดีกรีก็เป็นแชมป์ภาคใต้หลายเส้นนะครับ นี่คือสไตล์การชกของด้านขุนศึกมเหมทานนท์นะครับส่วนฟอร์มหลังของเขานะครับสองฟอร์มหลังก็ไปชนะน็อกก้องฟ้าศักดิ์สมบูรณ์ในยกที่สี่เมื่อที่สามมกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดที่จังหวัดสุราษฎร์ธานีแล้วก็ไฟล์ล่าสุดนะครับไปชนะคะแนนไก่ทองโรงเรียนกีฬาสุราษฎร์เมื่อที่ยี่สิบเอ็ดกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดที่สุราษฎร์ธานีครับนี่ก็คือฟอร์มหลังของด้านขุนศึกมเหมทานนท์นะครับเดี๋ยวเราไปดูสไตล์การชกแล้วก็ฟอร์มหลังของด้านหนึ่งอำนาจอึ่งอุบลกันบ้างนะครับ สำหรับสไตล์การชกของด้านหนึ่งอำนาจอึ่งอุบลนะครับเป็นมวยฝีมือครับเป็นมวยขวาสูงยาวเข่าแหลมแทงเจ็บตั้งแทงแล้วขวางหน้าป้ายหน้าครับแข็งแกร่งแข็งแรงกว่าครับนี่คือสไตล์การชกของด้านหนึ่งอำนาจอึ่งอุบลนะครับ ส่วน คู่ที่สองในวันนี้นะครับถือว่าเป็นมวยถูกคู่นะครับฟอร์มหลังของด้านหนึ่งอำนาจอึ่งอุบลนะครับสองฟอร์มหลังนี่ก็โชว์ฟอร์มไว้อย่างสดสวยครับก็ไปชนะคะแนนก้องนนทองพอหลักบุญเมื่อที่สามสิบมกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดที่เวทีมวยรังสิตฝ่ายล่าสุดชนะคะแนนสลันน้ำจิ้มดาบรันสารคามเมื่อที่ยี่สิบสามกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดที่เวทีมวยรังสิตนะครับนี่คือฟอร์มหลังล่าสุดของทางด้านหนึ่งอำนาจอึ่งอุบลนะครับ ครับสำหรับมวยคู่ที่สองในวันนี้นะครับ ผมชอบไปที่ทางด้าน หนึ่งอำนาจอึ่งอุบลนะครับผมมองว่าการผ่านมวยดีกว่ายืนระยะมั่นคงกว่าอาวุธหลากหลายกว่าแล้วก็กำลังสดกำลังห้าวครับคู่ที่สองในวันนี้ผมออกไปที่ทางด้านหนึ่งอำนาจอึ่งอุบลนะครับให้ไปอีกห้าดาวจัดไปอย่าให้เสียนะครับไปดูคู่ที่สามซึ่งเป็นคู่รองน้องคู่เอกกันต่อครับ มาถึงคู่ที่สามซึ่งเป็นคู่รองน้องคู่เอกในวันนี้นะครับเป็นการพบกันระหว่างทางด้านเพชรสองภาคสิทธิ์เจริญทรัพย์หรือวอสังประภัยนะครับนักชกจากจังหวัดสุราษฎร์ธานีแต่ถ้าว่าซ้อมในค่ายมวยสิทธิ์เจริญทรัพย์นะครับย่านคลองสามธัญบุรีอยู่กับบ่าววีเจริญทรัพย์เกียรติบ้านช่องนะครับวันนี้เจอกันทางด้านรถพ่วงพุ่มพันม่วงหรือพนัสทอดมวยไทยหรือซุปเปอร์แชมป์ปอปัฏฐายิมนะครับเป็นนักชกจากจังหวัดสุรินทร์ซ้อมในค่ายมวยทอดมวยไทยอยู่ที่บางแสนชลบุรีนะครับชกกันในพิกัดหนึ่งร้อยสี่สิบสามปอนด์นะครับ เมื่อเช้านี้ทางด้านเพชรสองภาคสิทธิ์เจริญทรัพย์ชั่งน้ำหนักได้ หนึ่งร้อยสี่สิบสามจุดเก้า ลดไปจุดเก้านะครับส่วนทางด้านรถพ่วงพุ่มพันม่วงชั่งน้ำหนักได้ หนึ่งร้อยสี่สิบสามจุดสาม นะครับลดไปจุดสามครับนี่คือการชั่งน้ำหนักเมื่อเช้านี้ของทั้งคู่ที่เวทีมวยราชดำเนินนะครับสำหรับสไตล์การชกของทางด้านรถพ่วงพุ่มพันม่วงนะครับเป็นมวยขวาสูงยาวเข่าแหลมเปิดเกมเตะขาต่อยหมัดแรงแล้วก็ล็อกตีเด้งตีโยนแทงบู๊ดุดันมีศอกเสริมครับนี่คือสไตล์การชกของนั่นรถพ่วงพุ่มพันม่วงนะครับส่วนฟอร์มหลังของทางด้านรถพ่วงพุ่มพันม่วงนะครับ ก็ สองฟอร์มหลังไปชนะคะแนนเพชรรุ่งน้ำจิ้มดาบรันสารคามเมื่อที่ยี่สิบแปดธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกที่เวทีมวยราชดำเนินไฟล่าสุดชนะคะแนนบิ๊กวัน ต้องคูบอลเมื่อวันที่แปดกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดที่เวทีมวยราชดำเนินนะครับนี่คือฟอร์มหลังของทางด้านรถพ่วงพุ่มพันม่วงนะครับเดี๋ยวเราไปดูสไตล์การชกและก็ฟอร์มหลังของทางด้าน เพชรสองภาคสิทธิ์เจริญทรัพย์กันบ้างนะครับสำหรับสไตล์การชกของทางด้านเพชรสองภาคสิทธิ์เจริญทรัพย์นะครับเป็นมวยขวานะครับสูงยาวเข่าแหลมแทงเจ็บเปิดเกมเตะขาต่อยหมัดแรงล็อกตีเด้งตีโยนแทงบู๊ดุดันครับเป็นมวยที่ขยันเดินขยันซอยขยันออกอาวุธครับนี่คือสไตล์การชกของทางด้านเพชรสองภาคสิทธิ์เจริญทรัพย์นะครับส่วนฟอร์มหลังของทางด้านเพชรสองภาคสิทธิ์เจริญทรัพย์นะครับ สองฟอร์มหลังยังสะกดคำว่าชนะไม่เป็นนะครับแพ้คะแนนเป็นต่อ เอส พี กันศาสตร์แปะมินบุรีเมื่อที่ยี่สิบหกธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกที่จังหวัดสุราษฎร์ธานีฝ่ายล่าสุดไปแพ้คะแนนเป็นต่อ เอส พี กันศาสตร์แปะมินบุรีเมื่อวันที่ยี่สิบห้ากุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดที่วิกหมอชิดช่องเจ็ดสีครับนี่คือฟอร์มหลังล่าสุดของทางด้านเพชรสองภาคสิทธิ์เจริญทรัพย์นะครับ สำหรับมวยคู่ที่สามซึ่งเป็นคู่รองน้องคู่เอกในวันนี้นะครับ ผมออกไปที่ทางด้านเพชรสองภาคสิทธิ์เจริญทรัพย์นะครับวันนี้ได้ลอยได้ใหญ่ได้ยาวครับหวังว่าจะมาแจ้งเกิดโดยเฉพาะครับวันนี้คู่ที่สามผมออกไปที่ทางด้านเพชรสองภาคสิทธิ์เจริญทรัพย์นะครับวันนี้เขาจะมาแจ้งเกิดนะครับ จัดไปอย่าให้เสียนะครับไปดูคู่ที่สี่ซึ่งเป็นคู่เอกกันต่อครับ มาถึงคู่ที่สี่ในรายการนะครับซึ่งเป็นคู่เอกในวันนี้เป็นการรีแมตช์ไฟกันอีกครั้งนะครับหลังจากเสมอกันมาแบบคาใจนะครับเป็นการพบกันระหว่างทางด้านเพชรนำโชคสจโต้งปลาจีนหรือออสตึกแดงหรือสจารุวรรณนะครับพี่ชายของเจ้าเพชรนำชัยสจารุวรรณนะครับนักชกจากจังหวัดศรีสะเกษซ้อมที่ค่ายมวยสจารุวรรณอยู่ที่จังหวัดศรีสะเกษอยู่กับเสียแชมป์สจารุวรรณวันนี้เจอกับคู่ปรับเก่าปืนใหญ่พอหลักบุญหรือเพชรแสนแสบพีเคแสนชัยมวยไทยยิมนะครับนักชกจากจังหวัดหนองบัวลำพูนะครับแต่ถ้าว่ามาซ้อมที่ค่ายมวยพอหลักบุญอยู่ที่อำเภอหนองเรือจังหวัดขอนแก่นนะครับอยู่กับเสียวุฒิพอหลักบุญวันนี้ชกกันในพิกัดหนึ่งร้อยยี่สิบปอนด์นะครับเมื่อเช้านี้ทางด้านเพชรนำโชคสจโต้งปลาจีนนะครับชั่งน้ำหนักได้ หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ดจุดสาม ลดไป หนึ่งจุดสาม นะครับส่วนทางด้านปืนใหญ่พอหลักบุญนะครับชั่งน้ำหนักได้ หนึ่งร้อยยี่สิบจุดเจ็ด ลดไปจุดเจ็ดนะครับนี่คือการชั่งน้ำหนักเมื่อเช้านี้ของทั้งคู่ที่เวทีมวยราชดำเนินนะครับสำหรับสไตล์การชกของทางด้านปืนใหญ่พอหลักบุญนะครับเป็นมวยซ้ายฝีมือครบเครื่องขวางหน้าดันแทงปั้มตีแข็งแกร่งแข็งแรงหมัดศอกแรงฉลาดหลักเหลี่ยมดีหักเทดีครับวันนี้ได้ลอยได้ใหญ่ได้ยาวครับนี่คือสไตล์การชกของด้านปืนใหญ่พอหลักบุญนะครับส่วนฟอร์มหลังของเขานะครับก็ถือว่าไม่ธรรมดานะครับชนะคะแนนเพชรรุ่งสิทธิ์โคโนดเมื่อที่ห้าธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกที่เวทีมวยรังสิตชนะคะแนนนิโรธสบุญมีฤทธิ์เมื่อวันที่สิบเก้ามกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดที่เวทีมวยรังสิตฝ่ายล่าสุดนะครับเสมอกันกับทางด้านเพชรนำโชคสจโต้งปลาจีนเมื่อสิบหกกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดที่เวทีมวยรังสิตนะครับนี่คือฟอร์มหลังล่าสุดของทางด้านปืนใหญ่พอหลักบุญนะครับเดี๋ยวเราไปดูสไตล์การชกแล้วก็ฟอร์มหลังของทางด้านเพชรนำโชคสจโต้งปลาจีนกันบ้างนะครับสำหรับสไตล์การชกของด้านเพชรนำโชคสจโต้งปลาจีนนะครับเป็นมวยซ้ายเปิดเกมเตะขาเจาะยางต่อยหมัดแรงซ้ายแรงแล้วก็ปั้มตีแข็งแกร่งแข็งแรงแล้วก็มีหมัดเสริมศอกเสริมไปไปยืนระยะมั่นคงครับนี่คือสไตล์การชกของทางด้านเพชรนำโชคสจโต้งปลาจีนนะครับส่วนฟอร์มหลังของด้านเพชรนำโชคสจโต้งปลาจีนนะครับ ก็ไปแพ้คะแนนยอดกตัญญูจิตเมืองนนท์เมื่อที่ยี่สิบแปดกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบหกที่เวทีมวยราชดำเนินแล้วก็แพ้น็อกให้กับทางด้านเดชเพชรมวยเด็ดเจ็ดแปดเก้าในยกที่สองเมื่อวันที่ยี่สิบเอ็ดธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกที่เวทีมวยราชดำเนินฝ่ายล่าสุดเสมอกันกับทางด้านปืนใหญ่พอหลักบุญเมื่อวันที่สิบหกกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดที่เวทีมวยรังสิตนะครับนี่คือฟอร์มหลังของด้านเพชรนำโชคสจโต้งปลาจีนนะครับ สำหรับมวยคู่ที่สี่ในวันนี้นะครับ ผมมองว่าปืนใหญ่พอหลักบุญไฟที่แล้วในได้เปรียบนะครับแต่ถ้าว่ามาเสียเปรียบ ไปปลายยกสี่แล้วก็ยกห้าครับ มีแผ่วสะดุดนิดหน่อยก็เลยออกเสมอไฟนี้เสี่ยวุฒิพรหลักบุญว่าเตรียมตัวมาดีเตรียมตัวมาสู้มาเต็มที่มาเต็มถังครับมวยคู่ที่สี่ในวันนี้ผมก็เลยออกไปที่ทางด้านปืนใหญ่พอหลักบุญครับวันนี้ได้ย่อยได้ใหญ่ได้ลอยกว่าแข็งแกร่งเตรียมตัวมาสู้โดยเฉพาะน่าจะเฉือนเข้าวินไปได้นะครับคู่ที่สี่ในวันนี้ผมออกไปที่ทางด้านปืนใหญ่พอหลักบุญ จัดไปอย่าให้เสียนะครับขอให้ทุกท่านโชคดีมีชัยเฮงเฮงรวยรวยสวัสดีครับ